สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel NanaNe อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มาตามสัญญาในคลิปที่แล้วนะคะ ที่บอกว่าจะมาแนะนำวิธีในการเช็คได้เลยนะคะ ว่าเรามีการผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารไหนนะคะ โดยคลิปที่แล้วเนี่ยแนะนำแอป KPLUS ของกสิกรไป วันนี้ก็เป็นคิวของkrungthai next นะคะ ของธนาคารกรุงไทย ซึ่งมีวิธีการเช็คได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ โดยไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันได้เลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปในส่วนของแอปkrungthai next ได้เลยค่ะ โดยที่แอปของkrungthai next ก็จะสามารถทำธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ได้ครบวงจรในแอปนี้แอปเดียวเลยนะคะ เสร็จทีนี้หลังจากที่เราเข้าหน้าจอมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปสู่ในส่วนของเมนูบริการธนาคารอยู่ด้านล่างขวามือนี่เองค่ะ กดคลิกเข้าไปนะคะ เราก็ทำการใส่รหัสให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นมันก็จะมีหน้าจอการบริการทั้งหมดนะคะ โชว์มาให้เราเห็น เลื่อนไปด้านล่างนิดนึงนะคะ ตรงบริการออนไลน์ตรงนี้ค่ะ จะมีบริการพร้อมเพย์อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ เราก็กดเข้าไปที่บริการพร้อมเพย์ จากนั้นก็กดติ๊กเพื่อยอมรับเงื่อนไขนะคะ และสำหรับหน้าจอนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอการจัดการพร้อมเพย์ค่ะ ถ้าเกิดบัญชีของใครก็ตามนะคะ มีการผูกไว้กับธนาคารกรุงไทยนะ มันก็จะโชว์หน้าจอนี้ทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยเข้ามาหน้าจอนี้ไม่เจออะไรเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารกรุงไทย แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าผูกไว้กับธนาคารอื่นหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นในหน้าจอนี้ของเนมีการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับบัญชีออมทรัพย์เลขลงท้าย ศูนย์สี่เจ็ดแปด สำหรับใครอยากดูเลขเต็มๆไปที่การตั้งค่าได้จะมีการโชว์เลขบัญชีทั้งหมดให้ดูได้ด้วยนะคะ เสร็จทีนี้ใครที่ต้องการเช็คค่ะว่าตัวเองผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารไหน ก็ไปคลิกเมนูล่างเลยตรงที่ผูกพร้อมเพย์นะคะ พอเข้ามาสู่หน้าจอนี้นะคะ แถบสีฟ้าจะอยู่ที่บัตรประชาชนเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะคะ แต่สำหรับคนที่ต้องการจะผูกกับเบอร์มือถือก็ไปเลือกแถบเบอร์มือถือนะคะ อันนี้เราจะผูกกับบัตรประชาชน เราก็เข้ามาสู่หน้าจอนี้ เลือกบัญชีที่ต้องการผูกค่ะ จะให้เงินไปเข้าบัญชีเล่มไหน เราก็เลือกบัญชีเล่มนั้นนะคะ จากนั้นก็ใส่เบอร์มือถือเข้าไปค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ที่เอาไว้สำหรับแจ้งผลการสมัครนะคะ เราก็กดผูกพร้อมเพย์ได้เลยนะคะ มันก็จะโชว์หน้าจอการยืนยันการลงทะเบียนขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็กดยืนยันค่ะ พอกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยจะมีหน้าจอ alert ขึ้นมานะคะ บอกว่าการลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ เนื่องจากได้มีการลงทะเบียนพร้อมเพย์หมายเลขนี้ไว้กับธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งข้อดีตรงนี้ก็คือว่าในส่วนของถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่มีการลงทะเบียนไว้กับธนาคารอื่น มันก็จะโชว์มาให้เลยนะคะว่าคุณลงทะเบียนไว้กับธนาคารไทยพาณิชย์ คุณลงทะเบียนไว้กับธนาคารกสิกรอย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ไม่ต้องไปหาอยู่ค่ะว่าคุณลงทะเบียนไว้กับธนาคารไหน มาเช็คตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บ หลังจากนั้นคุณก็ไปดูธนาคารที่ที่เราผูกพร้อมเพย์ไว้เลยนะคะว่าคุณผูกไว้กับบัญชีเล่มไหน ทีนี้คุณก็จะเจอเงินที่มันโอนเข้ามาได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวค่ะ
เป็นไงบ้างคะคิดว่าหลายคนนะคะก็คงไปทำตามกันได้นะคะสำหรับวิธีขั้นตอนใครมีคำถามอะไรต่างๆก็สามารถทิ้งข้อความไว้ด้านล่างได้นะคะแล้วก็จะมาตอบให้ทุกคำถามเลยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ